อันนี้บั้งนี่มีมาดครับ บั้งนี่มีมาด พุ้น บั้งบ่มาดไปแล้ว บั้งนั้นบ่มาด บั้งบ่มาดขึ้นฮ้าน กรรมการยกธงเขียวสะบัด ทีมงานบั้งไฟออกจากหน้าฐานเด้อ มันจะแตกใส่เบ้าตาครับ ออกมา บัดนี้ออกมา เอาละติ ตายวันนี้ <laughs> มีท่านวะ เป็นยังไงล่ะครับ โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่ เอาบั้งมาดไปบัดนี้ แม่นนะบุ บ่แม่นหลงบั้งแต่อันมาดบ่มาดมัน บ่ มันมีอันหนึ่ง อันหนึ่งมันสิเขียนไว้กับอันบ่เขียน มันสิมีอันหนึ่งเขียนสอเมจิกไว้ อันนี้บ่มีเมจิก นี่ท่าน <laughs> นี่ท่าน บอกแล้วอันมาด <laughs> เป็นจังได มันมาดอีหลี แตกโป่งเลยว่ะ บั้งมาดนี่มันโหดร้ายกว่า มันต้องจ่อฮูใหญ่กว่า มันจ่อฮูส่ำกันบ่ได้ เรียบร้อยแตกโป่งเลย